สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เจสซี่จะมาแชร์สูตรทำมันฝรั่งไข่เจียวกันจ้า สูตรนี้รับรองทุกคนต้องชอบ อันดับแรกวัตถุดิบที่ต้องเตรียมก็มีมันฝรั่งของเราสองลูก นี่ ล้างน้ำแล้วก็ผ่าเปลือกออก หลังจากนั้นก็นำมันฝรั่งของเราเชือดเป็นเส้นๆอย่างนี้นะจ๊ะ นี่วิธีเจสซี่เชือดก็ประมาณนี้ เชือดไม่ต้องหนาเกินไปนะคะ เส้นๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะแค่ต้มสิบนาที ถ้าหนาไปมันจะแข็ง นี่เส้นบางๆประมาณนี้ก็โอเคแล้ว ใส่เข้าจานใส่เข้าถ้วยเลยจ้ะ ตอกไข่ลงไปสองฟอง หลังจากนั้นคนให้เข้ากันเลยจ้า พอเข้ากันดีแล้วเราก็มาเติมรสชาติกันเลย เกลือครึ่งช้อนชา พริกไทยป่นหนึ่งช้อนชา หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย พักทิ้งไว้ห้านาทีจ้า หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมมะเขือเทศกันเลย นำมะเขือเทศผ่าเป็นรูปตัว X ผ่าบางๆนะคะ อย่าผ่าหนาเกิน แล้วก็หาถ้วยมาใบหนึ่ง ราดน้ำร้อนลงไปแช่ไว้ประมาณหนึ่งนาทีจ้า วิธีนี้จะทำให้เปลือกมะเขือเทศลอกออกได้ง่ายๆเลย หลังจากนั้นก็นำขึ้นมาได้เลย ระวังร้อนนะจ๊ะ แล้วก็ฉีกเปลือกมะเขือเทศออกมาเลยจ้ะ หลังจากนั้นก็เชือดมะเขือเทศของเราให้ละเอียดเลยนะคะ วิธีเชือดของเจสซี่ใช้วิธีนี้ หรือใครมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ก็แล้วแต่ใจเลยนะคะ ที่สำคัญคือมะเขือเทศของเราต้องแหลกจ้า นี่ประมาณนี้ หลังจากนั้นขิงของเราก็สับให้ละเอียดเหมือนกันจ้า พร้อมด้วยกระเทียมกับต้นหอมของเราจ้ะ โอเค ตอนนี้เรามาเตรียมน้ำซอสกันเลย ซีอิ๊วขาว สองช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำเหยาะลงไปนิดนึงพอให้มีสี ตามมาด้วยน้ำเปล่า หนึ่งถ้วยตวงจ้ะ ใครมีน้ำสต๊อกก็ใช้น้ำสต๊อกได้นะคะ คนให้เข้ากันเลย หลังจากนั้นเราก็ลงมือทำได้เลยจ้า ตั้งกระทะให้ร้อนใช้ไฟกลาง เทน้ำมันลงไปนิดนึง หลังจากนั้นน้ำมันเริ่มร้อน เราก็ใส่ไข่กับมันฝรั่งของเราลงไปเจียวได้เลยจ้ะ นี่เจียวให้เป็นสีทองสวยเลยนะคะ มันจะยากก็ตรงพริกนี่แหละ นี่ ใช้ skill ขั้นเทพเลย ว้าวโอเค หลังจากนั้นก็ใส่ไว้ในจานก่อนเลยนะคะ พักไว้ก่อนกระทะอันเดียวกัน เทน้ำมันลงไปนิดนึง ใช้ไฟกลาง พอน้ำมันเริ่มร้อนก็นำกระเทียมสับ ขิงสับ แล้วก็ต้นหอมของเราลงไปได้เลยจ้า ผัดให้หอมฉุยเลยหลังจากนั้นก็ใส่มะเขือเทศสับลงไปได้เลยจ้า ผัดให้เข้ากัน ผัดให้มะเขือเทศอ่อนลงก็พอนี่เริ่มอ่อนแล้ว หลังจากนั้นก็ใส่น้ำซอสของเราที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ลงไปได้เลย รอจนเดือดอีกรอบนึง พอเดือดแล้วเราก็ใส่ไข่เจียวของเราลงไปได้เลยจ้า นี่ใส่ลงไปเลย แล้วก็วักน้ำซุปของเขา วักซอสของเขานะ่ะให้มาติดกับไข่เจียวของเรา แล้วก็ปิดฝาไว้ต้มประมาณ สิบ นาทีจ้าโอเค สิบ นาทีผ่านไปแล้ว มาดูกันเลย ว้าว พอเปิดฝาออกมานี่โคตระหอมเลย นี่ พร้อมเสิร์ฟได้แล้วจ้า จัดจานเลย เทลงจาน และอย่าลืมน้ำซอสที่ยังติดอยู่ตรงกระทะ ราดลงไปเลยนะจ๊ะ และสุดท้ายก็โรยด้วยต้นหอมลงไปเลย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย สูตรนี้ลองทำตามดูนะคะ ทำง่ายและก็อร่อยสุดๆ เจสซี่เชื่อเลยนะว่าเด็กๆอ่ะจะชอบกินแน่ๆ รสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆหน่อย เพราะว่ามีมะเขือเทศ แล้วก็ตามมาด้วยเค็มหน่อยๆ หวานหน่อยๆ ก็บอกเลยว่าอร่อยสุดๆ น่าลองนะคะ ลองทำตามดูล่ะ รับรองติดใจ